Quelques mois pour passer le cap du formel, tu sais, parce que t'es complètement ailleurs, quoi.
เรามาส่งหลานพ่อใหญ่กลับปารีส นี่ค่ะ ทุกคน
But
ตอนนี้เราก็ส่งหลานเสร็จแล้วนะคะ เดินกลับรถ จอดรถอยู่โรงพยาบาลแวนจ้ะ พู้นเพิ่นถ่าอยู่พู้นจ้ะ รถออก นี่เดี๋ยวให้เบิ่ง พู้นสถานีพู้น รถออก 5 โมง เพิ่นเลยบอกว่า พวกเธอกลับก่อนก็ได้ ว่าซั่น หลานเราจบจบเลยจ้ะ คนนี้ อ้ายเคยเห็นลาวสองเทื่อแล้วจ้ะ โทรมา หลานเรานี่คือลูกของลูกสาวเราจ้ะ มาเยี่ยมนะคะ เราก็เลยถามอ้ายว่า ฉันจะกลับมา middle of July, you want something ไหม อยู่ในปารีสน่ะ มีร้านไทยเยอะแยะเลย จบจบจ้ะ เออ เพิ่นบ่ได้รังเกียจอ้ายเด้อพี่น้องเด้อ มีคนถามอยู่ว่าครอบครัวพ่อใหญ่รังเกียจอ้ายบ่ บ่จ้ะ เพิ่นก็ฮักก็แพง เฮาอยู่กับพ่อเพิ่นนานนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่รถ เดี๋ยวอ้ายสิไปกองแฟจ้ะทุกคน ไปซื้ออาหารอยู่กองแฟจ้ะ อยากกินส้ม อยากกินส้ม นี่นี่นี่ ส้ม ส้มนี่ จักมันแม่นหมาก หมากพรุนป่า เดี๋ยวจะมาเก็บเอา เดี๋ยวเข้าไปซื้อของก่อนเด้อ นี่นี่นี่พี่น้อง เปรี้ยวมากเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวไปซื้อของก่อน ตอนนี้อ้ายอยู่กงเฟนะคะทุกคน นี่จ้ะ เอ๊ะ ครับ
Qu'est-ce que tu manges?
เข้ามาข้างในแล้วนะคะ มาเบิ่งอันนี้เอามาให้เด็กน้อยที่มักมาหาอ้ายนะ จักบาทนี่ โอ้ 11 ยูโร อันนี้เด้ 2 ยูโร 1 ยูโร ไปฝากเด็กน้อยพี่น้อง อุ้ย
Many of them.
พอละ อ้ายสิซื้อเอาไปให้เด็กน้อย ที่มันมักมาหาอ้ายนั่นนะ รอพริก พริกตากแห้งก็เป็นตาแซ่บแท้ 8 ยูโร โอ้ ซื้อนี่กินดีกว่า ดัด มาเบิ่งเฟส ดาเฟส อันนี้เป็นลูกบ่ใหญ่ปานใด เขาเว้นไหมปะ กินปลาดีกว่า น้อยๆ นี่แซ่บ 26 เดือน 5 เดี๋ยวอ้ายสิเบิ่งข้างใต้ เพราะว่าอ้ายกินบ่ค่อยทันอะนะ 26 ดูแซลมอนก่อนนะ ไม่ได้กินแซลมอนนานแล้ว นี่ปลาเก๋า นี่ไงทุกคนที่ไอ้บอกปูอะ ปูที่ไอ้บอกว่าโดยส่วนมากแล้วเขาจะเอาแค่กล้ามมัน แล้วเขาก็ปล่อยพวกที่เอามาขาย 9.9 นี่ปูขนมปัง โอ้โห เยิ้มๆ เลย อันนี้ถูกมาก บ่ฮอดดอก 400 บาท ชั่วโมง 10 โมง 11 12 โอเค เอาตัวนี้ ใหญ่โพดตัวนั้น อยากมากินอันนี้ แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ผ่า เพิ่นบ่ได้ผ่า ก็ต้องเอาเมลอนตัวนี้ พอดีกิน มอลอก 5 ยูโร ไม่เอาหรอก ก่อน เท่าไหร่ อย่าล้มนะ 2 กิโล กุ้งปลากุ้ง กุ้ง กุ้ง กุ้ง
Gambas. Gambas
ดี
Finish.
Today เนาะ
Ja.
ปลาโปเป็น เอา เอาไปเลย เสาวรส หมากม่วง ป๊าด 9 ยูโร แมคโคเนล 250 ประมาณ 5 ยูโร 4 ลิตรเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหมากหุ่งอยู่พุ้นก่อน กีวี อันนี้เป็น หน่อไม้ฝรั่ง โคก นี่ไอ นี่ this one but they are big เห็นไหม นี่
No, this is called five.
Wait.
Five.
How to eat? Can I have little? I want ถั่วปักอา
You have to remove and then eat that.
บอมันเนาะ I have.
This is a petit pois. This is what I get in tin.
อ๋อ ของอายนะมันคืออันนี้แต่มันเล็กกว่านะคะ แต่ว่าคล้ายกันมากนี่เวนบอนนี่เขาแกะ คล้ายๆกัน ถั่วยัง เอาเห็ดไปแกงก่อน อยากกินเห็ด แกงเห็ด อยากกินแกงเห็ด
This mushroom.
ขามาจากประเทศไทย มะม่วงโลละ16 กิโลพี่น้องพวกนี้16 กิโล อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้จัก มะขาม บาวดอก ตะไคร้ ตะไคร้จากบาท อีหยังนี่ อีหยังนี่ กล้วยต่างประเทศ นี่แซ่บเลยนี่ เอานี่ก่อนเด้อแป๊บนึง ตอนนี้ ประมาณนี้นะคะ อันนี้หมดไปเหลืองคือขนาด เมื่อตำกินใส่ข้าวโพด ใส่เห็ด อยากกินแตงโม แต่ว่าแตงโมแพงบอกกินพี่น้องคว้า 2 ยูโร
3.99.
2 ยูโร
3 euros.
50% 40 ยูโร อยู่กองแฟมันบดีอย่างหนึ่ง มันบอได้สั่งแล้วเอาไปจ่ายเงิน มันชั่งตรงจ่ายตังค์45 ยูโรนะคะ จากบาท 2,000 ได้บ่ แต่ปลาแซลมอน 6.94 7 ยูโร ของป้ายเหลือง 3 ยูโร อันนี้ 4.99 5 ยูโรซะ อันนี้จักยูโร2บอกจำไม่ได้ อันนี้ไอซิมาเฮ็ดของหวานกิน แซ่บตำพร้อม หัวหอมมาจากสเปน ซื้อขนมมาฝากเด็กน้อยจ้ะ สองอันเนี่ยเอาไปเก็บให้หน่อยค่ะ แล้วก็ได้ฝักแมวมาตำจ้ะ แอปเปิลเขียว สองลูก จากบาทปอม กองเนกองนี้ปอม 1.54 พร้อมกองนี้ oignon blanc อันนี้ oignon 1.29 l'ail ail Radis นี่ 2.25 100เทียม ดัด ดัดจากบาทดัด ดัด 2.89 100 Radis radis 1.29 Oignon pomme de terre l'ail blanc Chayotte non c'est pas chayotte ประมาณนี้แหละทุกคนแล้วก็ได้อันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนหิวข้าว หนึ่งข้าวอยู่อุ่นข้าวกินก่อนเด้อ กินลาบ ไม่ได้ซื้อสลัดเลย ไปจ้ะกินข้าวแล้ว Tu veux manger? Non?
Non, c'est bon.
กินข้าวใส่ไข่ต้ม แต่บ่มีไข่ต้ม กินข้าวนี่แหละนี่เหลือได้จ้ะนี่ ซุปเห็ด ไอ้ว่าไอเป็นโควิด กินของแข็งคือเขา มาแต่ส่งหลานไปเนี่ย เป็นปูแช่แข็งนะคะทุกคน พออยากเขาก็มากินเนี่ย แซ่บคือข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อย่าจ้าเท่าไหร่ เนาะก็เป็นมันเมิดเถอะ อย่ามันหิวข้าวละ คำนี้ไงเผื่อพี่เผื่อน้องเขา อันนี้จะกัดกิน จะกินไข่ในกระดองมันนี่ เนี่ย แซ่บแท้ๆ แบบ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย หิวข้าว มันขนาด ตัวน้อยๆ มันจะท้องเลย ล้างขัดดีๆ เด้อจ้ะ เพราะว่าต้องมาดูด ไปซะก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิอยากนำ ไปก่อนนะพี่น้อง สิเอาคลิปหลายอันใส่กันมาเลย ใครอยากกินข้าวต่อก่อน สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ